ครั้งนี้นะเป็นงูจงอาง
โอ้โฮ
ตัวใหญ่มากฮะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าการที่จะจับงูจงอางเนี่ยนะฮะ
เออคราวนี้มีพิษนะเออ ค่ะ
ต้องใช้ความพยายาม
ยังไงอะ
ใช้สมาธิ
เออ
ใช้สติด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะฉกนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการจับมันก่อนนะ
ใช่ ก็มีพิษไง
โอ้ย
โอ้โหน้องเอ๋ย
<chuckles> ตากล้องของเราหนี <chuckles> โอ
แม่เจ้าขนลุกเลยข้นาดช่างภาพกำลังบันทึกเหตุการณ์
โอ้โฮ เขาเลื้อยเร็วด้วยนะ
แหวงมาฉกอย่างเงี้ยคือมันสู้อ่ะมันไม่หนีอันนี้คือสัญชาตญาณมันนะครับนี่
เอ อ โอ้โฮ เนี่
แล้วคุณผู้ชมลองดูฮะมันพยายามจะฉกเจ้าหน้าที่
ย ๆ ๆ ๆ เออ
ถ้าไม่มีไอ้กล่องพลาสติกเนี่ยเป็นไงน้องเอ๋ยฮะ
เนี่ยกล่องเออ อาจจะโดนฉกไปแล้วนะเนี่ยโอ้โฮดุน่าดูเลย
นั่นนี่ฮะตัวก็ใหญ่ฉกก็เก่งนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องใช้สมาธิฮะในการจับมันนะฮะถ้าเกิดว่าพลาดนิดเดียวนะ
ค่ะ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
เออ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นครับเป็นภาพเจ้าหน้าที่ครับสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีครับรับแจ้งจากชาวสวนในพื้นที่อำเภอท่าใหม่ฮะจังหวัดจันทบุรีบอกว่าเนี่ยคนงานนะครับไปพบงูจงอางตัวใหญ่
อืม
อยู่ในสวนผลไม้ครับแล้วมันก็ชูคอเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ย
เออ นี่ไงๆ
ป้องกันตัวเนี่ยแล้วก็จะฉกเนี่ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โฮ ตัวใหญ่มากอะ
เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่มาถึงครับก็พบเลยฮะงูตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะงูจงอางท่าทางเนี่ยดุร้ายเหมือนโกรธแค้นใครมาฮะแล้วก็พยายามฉกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้กลัวนะฮะก็มีการฝึกมาในการจับนะฮะก็พยายามเผชิญหน้ากับมันจ้องตางูจงอางฮะ
เออ
มันก็จ้องเราเราก็จ้องมันฮะตาต่อตาฟันต่อฟันในระยะประชันชิดครับก่อนที่จะใช้ไอ้นี่ฮะกล่องพลาสติกแบบนี้นะฮะขนาดใหญ่อะแง้มปากกล่องเล็กน้อยนะฮะ
ค่ะ อา รอจังหวะกันไง ค่ะ อืม
หลอกล่อให้มันเข้าไปในกล่องปรากฏว่าเป็นไงน้องเอ๋ย
อาโอ้ ๆตายๆ มันก็ไม่ ยอม มันก็รู้อะเนาะเออ
มันจะมันก็ไม่เข้าอะฮะหลอกให้มันเนี่ยเพื่อจะเลื้อยเข้าไปมันก็ไม่ให้ความร่วมมือมันก็เลยพุ่งฉกใส่เจ้าหน้าที่ฮะแต่เคราะห์ดีฮะมีกล่องแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
บังเอาไว้ถ้าไม่มีกล่องโอ้โหเป็นไงน้องเอ๋ย
ดุนะเนี่ย เออ ไม่เคยเจองูดุแบบนี้เลย
มันเจ้าหน้าที่ต้องโดนฉกแน่นอนนะครับโชคดีฮะกล่องบังช่วยชีวิตนะครับสู้กันแบบนี้ฮะเกือบยี่สิบนาทีครับเจ้าหน้าที่เห็นว่าเอ๊ะการใช้กล่องพลาสติกเนี่ยหลอกล่อให้มันเข้าไปในกล่องแบบเนี้ยมันไม่สำเร็จอย่างแน่นอนครับ
ไม่ได้ผลแล้ว
ปรับแผนปรับแผนคราวนี้ฮะให้ทีมงานฮะนำตะขอเหล็กนะฮะเพื่อมาเนี่ยฮะมาจับมันพร้อมกับหาวิธีล่อมันแบบนี้นะครับก่อนใช้ตะขอเหล็กนี่เป็นไง
อาโอ๊ย
กดไปที่หัวฮะ
เออ
ลงกับพื้นใช้มือเปล่านะฮะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะนี่เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับอันตรายนะฮะ
ใช่ไม่ใช่ใครทำได้เลยนะ
เจ้าหน้าที่มีประสบการณ์มีความชำนาญฮะจับมันได้แล้วแบบนี้ฮะมันก็พยายามดิ้นนะฮะอีกคนหนึ่งก็จับที่หัวเอ๊ะคนหนึ่งก็จับที่ตัวที่หางแบบนี้นะครับ
ค่ะ อา
ควบคุมตัวมันเนี่ยนะฮะวัดความยาวสี่เมตรฮะลำตัวโอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์
ดูดิเออ
ขณะที่เราบีบปากมันแบบนี้เลยเรายังได้เสียงมันนะ
เออ
เสียงมันขู่แบบฟอฟอตลอดเวลานะครับ
เขาดุอะเนาะ
ซึ่งจากการประเมินลักษณะของงูจงอางตัวนี้ครับน่าจะเป็นงูป่านะฮะงูจงอางป่า
ค่ะ
มีพฤติกรรมต่อสู้ในการป้องกันตัวมากกว่าการหนีโอ้โห
เออ เขาจะไม่เหมือนแบบงูเหลือม
โอ้
งูหลามที่เรานำเสนอนะ
โหดูดีดูดีดูดี
อันนั้นจะเลื้อยหนีนะ
ถ้าไม่มีกล่องนะฉกไปที่เจ้าที่อ่ะแล้ว
เออ
เขี้ยวมันอ่ะ
ใช
มันต้องฝังไปอย่างแน่นอนเลยนะฮะ
่
นี่แหละครับส่วนสาเหตุครับที่มีการพบงูจงอางตัวใหญ่บริเวณสวนผลไม้ครับมีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันคงไล่สัตว์อะไรมาสักอย่างเออเป็นหนูเป็นอะไรหรือไม่อย่างไรฮะก็เข้ามาในสวนผลไม้ของชาวสวนท่านนี้นะครับซึ่งสวนแห่งนี้ก็ติดอยู่กับลำคลองนะฮะก็คาดว่าเนี่ยมันคงออกมาหาเหยื่อ
อืม ใช
แต่จังหวะนั้นเหยื่อไม่รู้ไปไหนเจอชาวสวน
่ เออ
ชาวสวนเจอแบบนี้ฮะก็ตกใจสิฮะวิ่งหนีป่าราบฮะแล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยให้มาจับให้มาตรวจสอบนะครับจับได้แบบนี้นะฮะ
เออ
ยังไม่ปล่อยนะ
อา
เอาไปพักฟื้นก่อนเอ๊ะอันนี้หรือว่า state quarantine ยังไง
<chuckles> เอ๊ะ ต้องมีพักฟื้นก่อนด้วยเหรอ?
เอาไปพักฟื้นก่อนคงแบบไปติดตามพฤติกรรมของมันว่าเอ๊ะมันเป็นงูป่าหรือว่าเป็นงูสายพันธุ์อะไรมันเป็นจงอางนั่นแหละแต่ทำไมพันธุ์นี้ตัวนี้มันดุเหลือเกิน
เออ อา เออ อาจจะหาที่ปล่อยที่มันดูปลอดภัยกว่าชาวบ้านมากกว่านี้เนาะ
ใช่ฮะย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ฮะอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะฮะเจอแบบนี้อย่าจับเองนะ
เออ ค่ะ ใช่
ตายอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออ และที่สำคัญใครที่เป็นชาวสวนจะเดินในสวนอะไรเนี่ยระวังด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยดูดี ๆ มันกลืนกับใบไม้ใบหญ้าที่มันอยู่ที่พื้นเลยนะเออ
ฮะ ดูดิดูดิมัน มัน
โอ้โฮ ดุมาก เออ แหม เจ้าหน้าที่เก่งจริง ๆนะจับได้
อ่ะถ้าไม่มีที่พักฟื้นส่งมาที่บ้านน้องเอ๋ยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปอยู่ที่ป่าก็ได้ค่ะ โอ้ น้องดุขนาดนี้เลี้ยงไม่ไหว <chuckles>
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ